โปรแรงท้าหน้าฝนกล้องวงจรปิดกันน้ำซื้อ 2 แถม 2
กล้องวงจรปิดกันน้ำรุ่นใหม่ล่าสุด IP Smart View ไม่มีเน็ตก็ใช้ได้ ต่อ Wi-Fi ดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ทั่วโลก รองรับ Wi-Fi 5G ทนน้ำ ทนแดด ทนฝน ทนทุกสภาพอากาศ จะติดนอกบ้านในไร่ในสวนก็ติดตั้งได้ แถมมีไฟ LED และอินฟราเรดกลางวันชัดกลางคืนสว่างภาพสีตลอด 24 ชั่วโมง มี AI อัจฉริยะตรวจจับทุกการเคลื่อนไหวหมุนตามเองได้อัตโนมัติ เมื่อพบการเคลื่อนไหวกล้องจะเปิดไฟ LED และส่งเสียงเตือนดังแบบนี้ พร้อมแจ้งเตือนเข้ามือถือทันทีให้เรารู้ได้ตลอดเวลา หากมีใครบุกรุกเข้าบ้านของเรา บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เอาอยู่แน่นอน และแอปของรุ่นนี้ยังสามารถดูภาพพร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 เครื่องในจอเดียว บันทึกภาพชัดด้วยกล้องความละเอียดสูงถึง 8 ล้านพิกเซลพร้อมเก็บหลักฐานให้คุณแน่นอน ไปดูภาพจริงที่ได้บอกเลยว่าชัดมากๆ ขนาดซูมแล้วภาพก็ไม่แตก หน้าคนก็ชัดทะเบียนรถก็เห็น แถมกลางคืนยังเป็นภาพสีอีกด้วย โอ้โห บอกเลยของมันต้องมี และที่สำคัญรุ่นนี้ไม่ง้อ Wi-Fi ไม่มีเน็ตก็ใช้ได้ เพียงเปิดแอปเข้าโหมด AP เลือก Wi-Fi ของตัวกล้อง เพียงเท่านี้ก็ดูภาพได้ทันที ภายในระยะสัญญาณของตัวกล้อง ไม่ต้องต่อเน็ตตลอดเวลา เพียงใส่เมมก็บันทึกภาพได้แบบยาวๆ ส่วนการติดตั้งก็ง่ายสุดๆ เพียง 1. โหลดแอปเข้ามือถือ รองรับทั้งระบบ Android และ iOS 2. เสียบไฟเข้าตัวกล้อง 3. เปิดแอปกดเพิ่มกล้อง ด้วยการสแกน QR Code ที่ตัวกล้อง ต่อ Wi-Fi เพียงเท่านี้ก็ดูภาพได้ทันที ไม่ต้องง้อช่าง ผู้หญิงผู้สูงอายุคนแก่ก็ทำได้ บอกเลยโคตรง่าย
และสำหรับใครที่สั่งซื้อวันนี้รับไปเลยโปรโมชั่นแรงต้อนรับหน้าฝนซื้อ 2 แถม 2
คุณจะได้รับกล้องวงจรปิดกันน้ำ 2 ตัว และ memory card ขนาด 64 GB ไปอีก 2 ตัวแบบฟรีๆ ในราคาพิเศษเพียง 1,290 บาท ย้ำซื้อ 2 แถม 2 จ่ายเพียง 1,290 บาท
จัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มเก็บเงินปลายทางแกะกล่องก่อนจ่ายได้เลย
ใครสนใจพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปได้เลย สั่งด่วนๆเลยนะ